สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านฮะ บารราบอ บารราบอ ฮะ อ๋อรถรูเปะ นึกแต่ใจรถทำไม เจ๊ <laughs> บายบายบาย โอ้เมื่อกี้เขาพักอะไรแล้วครับ ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้เลยฮะ เมื่อกี้ก็ตัดเทืองคันแรกนะ แต่ในป้ายเหี่ยวแน่นอนฮะคันนี้ ยารถเกี่ยวลงแล้วนะ จอมลีลาจอมลีลาบอกแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆกับอาจารย์
สุดจัดฮะคันนี้ ไปอยู่ลั่นทุ่งอ่ะ นี่คันนี้มาจากไหนครับไม่ค่อยคุ้นเลยนะ เพิ่งเห็นครั้งแรกฮะ กลางวันไม่ได้มาถ่ายนะฮะ อันนี้มันมืดเลยฮะ แสงก็ไม่มีแล้วนะ
วัยรุ่นระยองส่งเสียงเลยเว้ย
ที่สุดจัด นะ ไม่ค่อยคุ้นครับคันนี้
สำหรับท่านที่ด้านนอกนะครับผมสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาร่วมสนุกในขณะนี้ได้นะครับผม
วิ่งกันมาสี่คันนะฮะเมื่อกี้
เฮ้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 
โอ้เดี๋ยวเราไปถ่ายรถเกี่ยวนะฮะ
ยามา ยามา
เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ถ้ายังมีคนดูนะฮะ